สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบสอง นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกอีกแล้วครับ <laughs> ที่สวนสบายๆ ผมเลยอดใจไม่ได้ครับที่จะต้องมาชมดู ว่าสภาพของทุเรียนหลังจากได้รับน้ำฝนแล้วจะเป็นอย่างไรครับ ผมเจอทุเรียนต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อายุได้เจ็ดเดือนครับ มันแย่งกันแตกครับ มันแย่งกันแตกยอดครับเพื่อนๆ อุ้ยไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร แตกได้แตกดี แย่งกันแตก <laughs> มาดูว่ามันแย่งกันแตกยังไงนะครับเพื่อนๆ มาดูเลย นี่ครับ มันมีแต่ยอดจริงๆครับเพื่อนๆ นี่ก็ยอดหนึ่ง นี่ก็ยอดหนึ่ง นี่ก็อีกยอดหนึ่ง นี่ก็อีกยอดหนึ่งครับ แล้วนี่ก็อีกยอดหนึ่งครับ แล้วนี่ก็อีกยอดหนึ่งครับ อู้ แล้วตรงกลางก็นี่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 ก็อีกยอดหนึ่งครับ แล้วนี่ก็อีกยอดหนึ่งครับ อุ้ยมันแย่งกันแตกยอดครับเพื่อนๆ พยายามที่จะเบียดเสียดแย่งกันมาเป็นยอดธงครับเพื่อนๆ เออ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร หรือเป็นเพราะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำทุกเดือน ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆ โอ้ยแตกได้แตกดีจริงๆเลยครับ แย่งกันแตกยอดครับเพื่อนๆ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ทุกเดือนเลยครับเพื่อนๆ นี่ เมล็ดปุ๋ยก็ยังละลายไม่หมดเลยครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของปุ๋ยชนิดนี้นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ นี่ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยเพื่อนๆ นี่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  นี่ มันค่อยๆละลายครับเพื่อนๆ ทำให้ปุ๋ยตกค้างอยู่บนรอบๆทรงพุ่มของทุเรียนได้นานเป็นพิเศษเลยครับเพื่อนๆ ไม่ละลายสูญหายไปอย่างรวดเร็วครับ ค่อยๆละลาย อุ้ยไม่ได้โฆษณาขายปุ๋ยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่มีค่าจ้างให้โฆษณาครับ <laughs> เออ แต่ นำมาเผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับ บอกเล่าให้รู้กัน ผมใช้ปุ๋ยตราลูกจันทองครับ ถ้าอยากรู้ว่าเบอร์โทรติดต่อซื้อเบอร์อะไรก็ ดูที่คลิป อี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีบอกอยู่ <laughs> อู้ สุดยอดจริงๆ แย่งกันแตกได้แตกดี